นับสนุนโดยโ้งงานปรุงแต่งน้ำปลาเ็กป้าโตปลาเ็กดีปลาเ็กแซ่บปลาเ็กปรุงซุปแซ่บสะอาดถึกลักอนามัยกานัวนัวห้งงานกันตองและปรุงแต่งน้ำมันเสือไฟหยอดเลืามเวอร์จับมือกันเพื่อสางสารพัฒนาเพื่อเศรษฐกิจของแต่ละประเทศเพื่อคว่ำอุดมพูนซุขของประชาชนและก็เพื่อคว่ำเจริญหง่เคื่องของแต่ละประเทศมันจะเป็นผลดีหลาย ต่อกับการหัวมือในการพัฒนาท่านผู้ชมเห็นข่าวข้าวนี่ก็โอ้ยรู้สึกดีใจเลยครับท่านผู้ชมที่ว่าในมีการหัวมือกันระหว่างประเทศนี่อันที่ว่าที่จะเอาข่าวมาตอนนี้นี่ก็บ่ได้หไมายความว่าเพียงแต่ประเทศเวียดนามประเทศจีนเท่าน,นั้นออกท่านผู้ชมแต่ละประเทศที่อยู่อมขางประเทศล่าแต่าหากมีการหัวมือกันแน่นอนดีใจหมดแต่ก็มันก็จะเกิดผลประโยชน์ให้กับแต่ละประเทศ ะนันการหัวมือนี่เป็นสิ่งที่ดีจับมือกันเพื่อสางสาเศรษฐกิจจับมือกันเพื่อการพัฒนาเพื่อความพูนซุกถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นบทผสมกนี่เป็นเขาๆที่ผู้สึกวันดีใจลรยทางเวียดนามนี่แมนเพิ่นกาลังเลงปรับปุงงสินทางด่วนเพื่อเสียมต่อล้าจีนเพื่อซุกยู่การข่าระวังกันนี่แหละเ็นบอกนี่ถือว่าสุดยอดในบทผสมโดยอิงตามเขาๆจากลาวยูสเรดิโอกับ เ่นไดให้เ้าได้ครับคู่ว่าอำนาจคมนาคมของเวียดนามะนะในเสนอให้กับกระทรวงคมนาคมยกละลับและก็ปับปรุงทางดวงแห่งศาสตร์เวียดนามกับผากเนื้อของโซโปโปลาวและก็โซโปจีนเพื่อตอบสนองการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและเพิ่มเทวีการเสื่อมต่อตามเศรษฐกิจตะวินออกตะวนตกเพื่อสุขยู่การข้ากับ2ประเทศ เจ้าทั้งหลวงแห่งศาสตร์สามเสนจะถืปรปับปรุงให้มีสองสองจราจรให้กว้างขึ้นและมีมาตรฐานเทคนิคเป็นตัวแมนทางหลวงแห่งศาสตร์เลกที่279เดก่าดานทรายแดนเดียนเบียนใต้ตังในแขวงเดียนเบียนเจ้าท่านผู้ชมท่านอันสื่อของเมืององแขวงของเวียดนามน,นี่ม่ถือกระต่องขออภัยหลายๆเพราะว่ามันเป็นโตภาษาเวียดนามนแต่ผู้ชมทางหลวงแห่งศาสตร์เลกที่ CH แหลแ ทางหลวงแห่งาศาสตร์เด็กที่217ซึ่งมีความยาวอยู่ที่5 2กิโลเมตรจากทางหลวงแห่งาศาสตร์เด็กหนึ่งหาทางด่วนโฮจิมินห์ในแขวงแหงหัวโดวยการปรปับปรุงก่อสร้างทางหลวงแห่งาศาสตร์เด็กที่217ให้สำเร็จจะส่วยสางผลประโยชน์ในการเพิ่มทวีการค่าสินค้าระหว่างเวียดนามและกะัมปปลาผ่านด่านไซแดน หน้าแมวและก็เสื่อมต่อกับระบบคมนาคมทางผักเนื้อผักไตและก็าทาเหือในผักพื้นความกันนั้นการลุทขึ้นในโครงการถือว่าจะช่วยตอบสนองตามความเหานของต้องการทางด้านคมนาคม,าคมทีจะเพิ่มขึ้นุดระยะทางลดร,ระยะห่างระหว่างสายแดนด่นดานสายแดนและก็าทาเหือแล้วนอกจอากนั้นมันยังลดผ่อนเวลาในการขับรถ ซึ่งนี้จะรุดพรราใส่ใจในการขนส่งแลมุดพิษสิ่งแวดล้อมและอุบัติเหตุจราจรได้เพิ่มอีกด้วยนอกจากนี้แลหล่งข่าวไฮฮูติมอีกว่าโครงการซอมแปลงดังลกาวแมนมีหยอดมูลค่าการลงทุนเก่าพันซีหอยตื้อลงด้วยบววเงินกู้ยืมจากธนาคารโลกกว่าเจ็ดพหาหอยตื้อลง การออกแบบและการให้คำปรึกษาทังด้านวิชาการการควบคุมการก่อสร้างและค่าใช้จ่ายสุกเสริมต่างๆจะได้หับการปฏิบัติในระยะหาปีระหว่างปี2 0 2 5หาปี2 0 2 9เกจ้าท่านผู้สมปี2 0 2 5หาปี2 0 2 9นี่ก็ถือว่ามันบ่อด้ไก่เกินควดเป็นจริงแล้วแต่ว่าเส้นทางนี่เป็นมีอยู่แล้วนะท่านผู้สมเพียงแต่ว่าเพิ่นจะประปับปรุงให้มันก้วงให้มันดีขึ้นให้มัน ยกะระดับเส้นทางให้มันในมาตรฐานเพื่อการสปีดเพื่อการค้นทรงเพื่อการส่วนซนกันไปมาให้มันสะดวกสบายและก็นอกจากนั้นก็ย่งสีไปตัดแล้วผ่านทางเส้นทางด่วนบวกกับเส้นทางด่วนที่เพิ่นจะสางคู่ขะน,นั้นคือเส้นทางด่วนโอจิบิน่านประชมก็มาเจอผ่านกับไซเดนหน้าแมวอยู่ทางแขวงทางผังเหนือของเรลากัจะมเรนทางแขวง พวกของมาเขวงหัวพันธ์นะแต่พระสมที่ว่ามีไส้เดนติดจอดกันอยู่ทงางขีภาคเเนือน,นะเสียงควงหัวพันธ์เน่เป็นจุดเตนีถื่ว่าเป็นดานไซ้เดนระวางเล่าเอียดหน้าพาขึ้นไปอีกเนาะขึ้นไปอีกมันปันอเจ้าออกไปทงงปงาปงแขวงผงซาดีผงซาดีก็แน่น,นอนแต่พระสมกามีไสเดนติดจอดกันกันกบทางแขวงคุณหมิงของโซโปจีนแต่ว่าเป็นไซ้เดนระวางเล้าจีนหน่วยทีประเทศเล่ากันเป็น นี่ก็ถือว่าเป็นแล้วทางที่จะไปเส่อมโตเส่อมโตเส่อมจอดกันบิดนะรท่านผู้ชมเพราะว่าการเส่อมโตเส่อมจอดนี่มันก็จะเป็นแล้วทางเศรษฐกิจที่ว่าจะให้พ้นประโยชน์ระวางเวียดนามล่าวะละกับจีนนอกนั้นยังบ่ลแล้วะท่านผู้ชมเพราะว่าในเมือเวียดนามเขาจะเส่อมโตเส้นทางมาหากันแน่นอนอ่าระยะเส้นทางของทางด่วนที่ว่าเพิ่นมีแผนอยู่แล้วที่จะก่อสร้างระวางทางด่วนนับตั้งเต่นคนวิ่งจันทร์ไปหาทาง แขวงหัวพันธ์นะนะถือว่าเพิ่นมีแผนก่อสร้สางแล้วก็มีการสำรวจส่วนหนึ่งเนาะท่านผู้ชมทีทางแอดมินเองก็ได้แนะนำคร่าวๆให้ท่านผู้ชมนะครับผู้ว่าการสำรวจเส้สสนทางนี่เพิ่นกะแบ่งออกเป็นอยู่3จุดระหว่างทางด่วนอยู่ที่ประเทศลาวของเฮาก็คือจากหัวพันธ์มหานครุวิญจัณนะนะก็คือ3ส่วนส่วนที่1ก็คือจากแขวงหัวพันธ์นี่มาหาทางแขวงไสมบูรณ์หาแขวงสิขวง ผ่านทางเมืองแปกเข่งสซิงขวงจากเข่งิซิงขวงก็ไปเจอทางเขวงเซส,สมบูรณ์ส่วนที่3ก็คือจากเซสซุส่มบุญมาหานครนวิจันฉะนั้นจุดอยู่ที่นครวิงจัน,น,น,จจน,น,จนกับแถวขอบเขตลักเซอเรสจะเป็นเส้นทางด่วนที่ว่าแล้า,ายหนีธรรมสมฉะนั้นในเมื่อแล่า,ายหนีสังสาเร็จเส็จสิ้นแน่นอนก็จะไปจอดเชื่อมจอดกันกันกบทางด่วนข้องเวียดนาม มันก็จะเป็นยังทีสร้างความสะดวกสบายในการขนส่งสินค้าก็คือโดยษารนนนแาน่นอรลดเบัดนีเมื่อมาฮอดอ่าประเทศลาวก็เสีเมื่อเส่อมจอดกับถนนสิหสป,ปีแล้วนอกจากนดสิไปไซคันบ่มแมนว่าเสียมต่อเขาไปหาทางอานา่ะนคนรววมจาน์ของเฮาเลวก็อีกเส้นหนึ่งก็คือผ่านเขาไปท่าไซาเดนลาวไทยพราถนนสี50ิป,ปีนี่แมนเป็นเปนสินสุดอยู่ทีถนนท่าเรือ ไก่กับสถานีเมียงจันทไตนี่ธ่านผส้มลงคิดเบิ่งจินตนาการาิึงว่าเพิ่นวางระบบแผนออกไปหมดเป็นเรียร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้นี่นะท่านผู้มตอนนี้รรหวางการก่อสร้างของปรับปรุงก่อสร้างสินทางด่วนกัทางหลวงแห่งศาตรของโซ,เว,งซเวียตนามน่ซโซเวียตนาเมนเขาเจานาจเจดียก์กอทางด่วนรรหวางเบียงจันทร์หาทางแขวงหัวพัน เพราะว่าเขาเจาะมีทขึ้นเขาเจากู้ยืมเงินมีแรงเงินมากเป็นที่ชัดเจนล่ะเพราะว่าแรงเงินทีนเพิ่มได้มากมาจากทางธานาคารโลกมันบอกอ่าฉะนั้นแต่บานเฮานี่มีแต่ว่าสํารวจแล้วแต่ยังบ่ทันหูแดงขึง้นชัดเจนแล้วยังบ่ทันหูว่าจะโกสางมือใหบริษัทใดด้วอว่าจะ่อสางยังไดหนาะมือใด่น่ะเอาง่างไงก็คือบ่ฮู้หูว่ามันจะสางมือใหนเป็นไผเป็นผู้ที่มาสมปทานเหตุการนี้ ผู้แต่ว่าเขาเข้าพานมามีบางบริษัทได้สำรวจไปทีม้อยแต่ว่าขั้นมือใดทียังบ่ท่านเห็นทางรัฐบาลทางฐานอนุเส้อนออกมาให้มีการก่อสร้างด้วยาภาค่วน่เกี่ยวของก็่าวเนว่าเขายังบ่ทันเน่คอนเฟิร์มว่าบริษัทใดเป็นผู้ขับมเหมาก่อสร้างแต่ก็จะสร้างม,มือใดอัะท่บบานทู้ชมว่างยิงว่าเขาวข้าวนีกับพกจะเป็นผุนประโยชน์บ่หให้ก็นหน่อยกะหวางยังยิงว่ามีท่าผาพที่ มีหวมกันพรปัว่าจะเป็นศาสตร์ได้กระยากับประเทศลาวนี่ก็ข้อห้งอกงามเต็ก็อ,ออกคนให้ปก็ะส่วนอยู่ดีมีสุขให้ประเทศาศาสตร์จเจริญโฮงเรื่อขอบใจที่ทางเขามาหาบสม้มอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินโวยการกด subscribe